ถ้าพร้อมแล้วขออนุญาตแนะนำนักแสดงยกมาทั้งสวนนะคะ น้องใจกล้าค่ะ น้องพล น้องคิด น้องปันปัน น้องนาย น้องวาคิน น้องคีตา น้องเชน น้องคามิน น้องภวิน น้องมากัส น้องนาลัน และน้องทีค่ะ ขอเชิญพบกับการแสดงชุดยกมาทั้งสวนค่ะ
เกินไปไหมเธอ เด็ดดวงไปไหมเธอ ปักใจคนนี้เลยแซ่บเหลือโอยตายตายเปรี้ยวเผ็ดหวานมัน ตัวเธอดูครบครัน ถ้าให้มาวัดกันเธอคงไม่แพ้ใคร ด้านมาดันมาเฟืองมะม่วงมะพร้าวส้มโอลูกยอโมแตงโมแตงลาวและพริกขี้หนูต้องยอมและนอด้านมาดันมาเฟืองมะม่วงมะพร้าวส้มโอลูกยอให้ยกมาทั้งหมดสวนยังแซ่บยังซีดยังไม่เท่าเธอจองจองขอจับจองมอบกล่องดวงใจให้เธอเก็บไว้ ลองลองถ้าอยากลองช่วยปลดล็อกกล่องประตูหัวใจ เปิดก่อนได้ไหมก็กลัวใครไม่แย่งเธอไปหัวใจเป็นรัวเป็นจังหวะประมาณแบบตากตากตากอึกอักอึกอักจะรักไม่รักมันคงไม่อยู่รู้ไหม ถ้าเธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อนวุ่นวายลามจนแม่ค้าแม่ขายพริกตะไคร้มะพร้าวมะนาวมันร้อนลืมรสลืมหอมเพราะกลัวจะไม่สะเดวเท่าเธอ มาดันมาเฟืองมะม่วงมะพร้าวส้มโอลูกยอโมแตงโมแตงลาวและพริกขี้หนูต้องยอมและนอ มาดันมาเฟืองมะม่วงมะพร้าวส้มโอลูกยอให้ยกมาทั้งหมดสวนยังแซ่บยังซีดยังไม่เท่าเธอ จองจองขอจับจองมอบกล่องดวงใจให้เธอเก็บไว้ ลองลองถ้าอยากลองช่วยปลดล็อกกล่องประตูหัวใจ เปิดก่อนได้ไหมก็กลัวใครไม่แย่งเธอไปหัว ใจเป็นรัวเป็นจังหวะประมาณแบบตากตากตากอึกอักอึกอักจะรักไม่รักมันคงไม่อยู่รู้ไหม ถ้าเธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อนวุ่นวายลามจนแม่ค้าแม่ขายพริกตะไคร้มะพร้าวมะนาวมันร้อนลืมรสลืมหอมเพราะกลัวจะไม่สะเดวเท่าเธอ จองจองขอจับจองมอบกล่องดวงใจให้เธอเก็บไว้ ลองลองถ้าอยากลองช่วยปลดล็อกกล่องประตูหัวใจ เปิดก่อนได้ไหมก็กลัวใครไม่แย่งเธอไปหัวใจเป็นรัวเป็นจังหวะประมาณแบบตากตากตากอึกอักอึกอักจะรักไม่รักมันคงไม่อยู่รู้ไหม ถ้าเธอน่ารักอย่างนี้เดี๋ยวชาวไร่ชาวสวนเดือดร้อนวุ่นวายลามจนแม่ค้าแม่ขายพริกตะไคร้มะพร้าวมะนาวมันร้อนลืมรสลืมหอมเพราะกลัวจะไม่สะเดวเท่าเธอ
โอ้โห ยกความน่ารักมาทั้งสวนจริงๆนะคะ นักแสดงสุดหล่ออย่าเพิ่งไปครับ ลุกขึ้นยืนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ ทั้งหมดแถวตรง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่เพียงแต่การแสดงของตัวเองเท่านั้นนะคะ เด็กๆของเราสามารถแสดงในชุดของเพื่อนๆได้หมดเลยนะคะ